สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะสำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์เองเนี่ยก็มองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยยังสามารถเข้าไป trading ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future แล้วก็ในส่วนของตัว ยู เอส ดี Future ได้ตามทิศทางความผันผวนของ ตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เองที่เป็นไปตามทิศทางของสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศแล้วก็ในส่วนของ ประเด็นทางด้านการปรับลด คิว อี จากฝั่งสหรัฐนะคะ ขณะที่ในส่วนของ ยู เอส ดี Future เองเนี่ยก็มองว่าทิศทางของค่าเงินบาทยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงได้อีกนะคะ ก็คงต้องขึ้นกับปัจจัยทางด้านการเมืองในบ้านเราด้วยนะคะ ก็มาดูในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future กันก่อนนะคะ ก็มองว่าถ้าดูในเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองที่เห็นการชุมนุมของกลุ่มปปปส.เอง แล้วก็ ในส่วนของกลุ่มที่คัดค้านรัฐบาลเองเนี่ยก็ยืดเยื้อมาเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วสำหรับ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนต่อเนื่องมาสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ อาจจะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนได้มากขึ้นเหมือนกันในการที่จะเข้าไป เทรดในส่วนของหุ้นแล้วก็ในส่วนของตัวฟิวเจอร์ที่อ้างอิง ตัวดัชนีในตลาดหุ้นในบ้านเรานะคะ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็ดูแล้ว ประเด็นในเรื่องของ คิว อี เองก็ยังดู มีมุมมองที่ค่อนข้างจะ ผันผวนตามทิศทางของตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการรายงานออกมา แต่ว่าถ้าดูในส่วนของ World Bank เองที่มีการปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ไปที่ระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ บ้านเราเองเนี่ยดูค่อนข้างคาดหวังต่อทิศทางการฟื้นตัวของการส่งออก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็คงต้องขึ้นกับในส่วนของตัวการเมืองในบ้านเราด้วยที่จะ ส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจว่าจะยืดเยื้อไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ส่งผลให้เศรษฐกิจในบ้านเราเนี่ยชะลอตัวไป ในทิศทางที่รุนแรงกว่าที่คาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า ส่วนถ้าดูในเรื่องของปัจจัยหนุนเองเนี่ยยังมองว่าน่าจะมีแรงเก็งกำไร ผลประกอบการ ไตรมาสสี่ของปีก่อนเนี่ยเข้ามาโดยเฉพาะในส่วนของนักลงทุนสถาบันอาจจะเริ่มกลับเข้ามาซื้อ อีกครั้งหลังจากที่ล่าสุดเองก็เริ่มมีการออก Trigger Fund ออกมามากขึ้นด้วย ขณะที่มองในส่วนของตัวแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ย ก็มองแล้วเนี่ยยังมีแรงขายสลับออกมาในส่วนของตลาดหุ้นในบ้านเราอยู่ แต่ว่าในฝั่งของฟิวเจอร์เนี่ยดู ค่อนข้างจะอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าก็มีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่อง แล้วก็ถ้านับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ก็คือสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีแรงซื้อสะสมมามากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสาม สัญญา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงยังต้องอาติดตามดูการเคลื่อนไหวของฟันฟลอต่างชาติอยู่เหมือนกัน ทั้งผลกระทบที่มาจากความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในบ้านเรา แล้วก็ประเด็นทางด้าน คิว อี เองที่อาจจะทำให้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยไหลกลับไปยังตลาด หุ้นในฝั่งยุโรปแล้วก็สหรัฐ ถ้ามองในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ ในสัปดาห์นี้ก็คงจะแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูง แต่ก็ยังลุ้นว่าให้มีโอกาสขยับขึ้นไปทดสอบระดับ เก้าร้อย จุด แล้วก็ถ้าผ่านได้จะไปต่อที่ระดับ เก้าร้อยสิบห้า จุด มองดาวไซด์ไว้ที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบ จุด สำหรับในส่วนของการลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาสเข้าเก็งกำไรฝั่งรองตัว เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ ได้โดยไปทยอยทำกำไรบริเวณ เก้าร้อยห้าถึงเก้าร้อยสิบ จุด แต่อย่างไรก็ตามให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงหลุดระดับ แปดร้อยหกสิบ จุดลงไป และถ้ากลับมามองในส่วนของค่าเงินบาทเองเนี่ย มองว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่ ยังคงมีความไม่แน่นอน แล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะได้บทสรุปในทิศในเร็วๆนี้หรือไม่เนี่ยก็มองว่ายังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของค่าเงินบาททำให้มีโอกาสที่จะ กลับมาอ่อนค่าได้อีกครั้งเหมือนกัน หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ มีการแข็งค่า กลับขึ้นไป แต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด ก็ยังไม่ สามารถจะ ทะลุระดับ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ ไปได้ ขณะที่ถ้าดูในส่วนของ ทิศทางของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมา โดยเฉพาะในส่วนของ ตัวเลข ในในส่วนของตัวเลขหลายๆตัวเองเนี่ยก็มองว่าทำให้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเหมือนกันในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้ก็ยังคงต้องตามดูต่อในเรื่องของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัย ขณะที่ตัวเลขในภาคแรงงานแม้ว่าจะชะลอตัวลงแต่ว่า ก็ยังมีความกังวลในเรื่องของโอกาสที่เฟดจะเริ่มปรับลด คิว อี ลงไปอีกโดยเฉพาะในส่วนของการประชุมในสัปดาห์หน้าสำหรับการประชุมเฟดที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นี้ สำหรับในส่วนของ การประชุมกนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายทางการเงินในบ้านเราเองที่จะมีการตัดสินใจในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนโยบายก็ดูแล้วเนี่ยตลาดค่อนข้างคาดการณ์กันว่าน่าจะเห็นการปรับลดดอกมีโอกาสที่จะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยลงจากกนง.ในรอบนี้เหมือนกัน หลังจากที่การประชุมรอบที่แล้วเนี่ยมีการปรับลดดอกเบี้ยลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาที่ระดับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้เนี่ยก็มองกันไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภาพรวมเศรษฐกิจที่ยังค่อนข้างชะลอตัวแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยในเรื่องของเงินเฟ้อก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปรับลดในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยลงอีกทั้งความเสี่ยงทางด้านการเมืองที่จะส่งผลกระทบมายังเศรษฐกิจในระยะถัดไปเองเนี่ยก็ยังดูจะเปิดโอกาสในการที่จะเห็นการปรับลด ตัวอัตราดอกเบี้ยลงซึ่งก็น่าจะส่งผลไปยัง ทิศทางของค่าเงินบาทสนับสนุนให้มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงได้อีก ขณะที่ในส่วนของเม็ดเงินลงทุนต่างชาติเองที่ยังมีขายออกมาสลับในหุ้นแล้วก็ในฝั่งของตลาดตราสารหนี้เองก็เป็นอีกปัจจัยด้วยที่มองว่าในส่วนของค่าเงินบาทในสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะ ขึ้นทดสอบระดับ สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีโอกาสที่จะผ่านขึ้นไปต่อได้เหมือนกันอาจจะไปถึงระดับ สามสิบสาม บาทได้ ขณะที่มองว่าการแข็งค่าระหว่างสัปดาห์เนื่องจากความผันผวนเองเนี่ยยังไม่น่าจะ แข็งค่ามากกว่าระดับ สามสิบสองจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐก็เปิดโอกาสในการเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองตัว ยู เอส ดี เอฟ สิบสี่ ได้โดยให้ไปรอทำกำไรที่บริเวณ สามสิบสาม บาทหรือว่าสูงกว่าบริเวณดังกล่าวโดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าไม่สามารถ ยืนเหนือระดับ สามสิบสองจุดหกแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ สำหรับสัปดาห์นี้จึงฝากเอาไว้ในส่วนของการลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future แล้วก็ ยู เอส ดี Future แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ